มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร จัดโครงการพัฒนาทักษะความรู้ให้มีทักษะที่พึงประสงค์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และคุณลักษณะ สี่ ประการ ณ โรงเรียนรุ่งเรืองวิทยา ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ณ ห้องประชุมโรงเรียนรุ่งเรืองวิทยาหมู่ที่ สิบ ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายปรีดาเชื้อผู้ดี ที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรี นายกอบต.ท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี และประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนรุ่งเรืองวิทยา เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาทักษะความรู้ให้มีทักษะที่พึงประสงค์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และคุณลักษณะ สี่ ประการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร พร้อมด้วยคณาจารย์มหาวิทยาลัย คณะครูโรงเรียนรุ่งเรืองวิทยา นักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร และนักเรียนโรงเรียนรุ่งเรืองวิทยาร่วมกิจกรรม โดยการจัดกิจกรรมการใช้ภาษาไทยให้เหมาะสมกับบริบททางสังคมในยุคปัจจุบัน สืบเนื่องจากที่คณะกรรมการรณรงค์เพื่อภาษาไทย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เสนอ ขอให้รัฐบาลประกาศให้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ เพื่อกระตุ้นและปลุกจิตสำนึกให้คนไทยทั้งชาติได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของภาษาไทย ตลอดจนอนุรักษ์ภาษาไทยให้คงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไป ทางสาขาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร จึงเห็นความสำคัญของวันภาษาไทย หวังกระตุ้นและปลุกจิตสำนึกให้นักเรียนและนักศึกษาได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของภาษาไทย ตลอดจนร่วมอนุรักษ์ภาษาไทยให้คงอยู่กับชาติไทยตลอดไป นายปรีดาเชื้อผู้ดีได้กล่าวว่า การจัดโครงการในวันนี้เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้แสดงออกด้านความรู้ความสามารถในกิจกรรมด้านวิชาการ วิชาชีพ และศิลปวัฒนธรรมของชาติ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา อีกทั้งยังเป็นการสร้างสัมพันธภาพและเวทีแห่งการแลกเปลี่ยน เรียนรู้ของนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนในทุกๆด้านเป็นอย่างดีค่ะ นิวส์ยี่สิบสี่ สุกัญวลีสุวรรณรายงาน